ฮือฮาค่ะฮือฮา สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ เกือบ เกือบล้อหาย วันนี้วิ่งงานค่ะ เมื่อวานวิ่งครึ่งวัน จอด คลิปนี้ก็ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง นี่ค่ะ ลอกนาลอกนา อ่อนแอก็แพ้ไปนะ อืม ไม่รู้ใครโอ้ รถบริษัทจม ครั้งหนึ่ง อันนี้น่าจะ เที่ยวสองนี้มั้ง อ่อนแอนะคะ แต่ก่อนมันเป็นปลาอ้อยเขาเขาโละมา เขาจะทำนา ใหม่เอาปุงกี้งุ่มเลยนะเขาจะกินตับหวานในมันแรง อันนี้ไม่ใช่โควิดนะคะอันนี้โคกระบือค่ะ อ่อนแอก็แพ้ไปนะคะ แล้วฝนตกฝนตกแรงด้วยค่ะนี่ นวมเบิดหน้า ต้องเฉลียวด้วยนะคะ มันเป็นขับเป็นซื่อ คุณต้องมีไหวพริบในการขับด้วย มันเป็นรับหูรับตาขับมันจะเป็นแบบนี้แหละ โอ้ยรถใหม่เฮ็ดสีใหม่แห่งแต่ห่วงอยู่เจ้าของ โอ้คันเร่งไปเหยียบโอ้ ปวดโป้ อืม <laughs>
ว่าคนสวยมาเหรอ สวัสดีค่ะ นางฟ้า อ่ะเป็นมอเตอร์ไอ้จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์
อากาศมันฝนจะตกเลยค่ะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลย สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ วันนี้พาเนี่ยมาเซียวมาก เมืองทางแหม่โอ้ยเห็ดใหญ่ๆกับพังกันไถเอาเบิร์ดเนาะพี่น้อง เขตไหนมีเหมือน แถวนี้ไหมคะนี่ นี่ปลูกกับปลูกติดทางโผดต้นยางก็ได้ ยากรถอีกวันนี้ เอาเลยลูกพี่ ไป เห็นบอให้ตัดออก งานน้อย